AirMini หรือ CPAP เครื่องใหญ่ดี ประสิทธิภาพในการรักษา
สามารถใช้รักษาโรค OSA ได้เหมือนกันทั้ง สอง รุ่นเลย เท่าๆกันได้เลยทั้งเครื่องเล็กเครื่องใหญ่นะคะ แต่ความพิเศษของ AirMini เนี่ยเขาจะมี สาม ฟังก์ชันการรักษาในตัวเลยก็คือ หนึ่ง รักษา CPAP ธรรมดา สอง ค่ะ เป็นระบบ Auto Set นะคะ แล้วก็ระบบที่ สาม ค่ะ เป็น CPAP Auto Set for Her ค่ะ
ความสบายระยะยาว
ต้องให้ตัว CPAP เครื่องใหญ่ค่ะ เพราะว่าเครื่องใหญ่เนี่ยมีตัวแท้งน้ำที่เราสามารถเติมน้ำได้จริง แล้วก็ความชื้นเนี่ยเราสามารถปรับระดับตามความเหมาะสมได้ แต่ถ้าตัวมินิเนี่ยมันจะเป็นตัว Humid X นะคะที่เป็นตัวแผ่นกรองสำหรับดูดทำความชื้น แต่ว่าเราจะไม่สามารถเลือกทำความชื้นตามที่ร่างกายเราต้องการได้ค่ะ
ความเงียบ
ถ้าเป็นความเงียบเนี่ยต้องให้ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตัวใหญ่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีเสียงที่เงียบแล้วก็ smooth มากกว่านะคะ ตัว AirMini เนี่ยจะค่อนข้างมีเสียงแรงลมที่ดังขึ้นมานิดนึง ใครที่sensitive ต่อเสียงเนี่ยอาจจะแนะนำเป็นเครื่องใหญ่แทนค่ะ ถ้าเป็นหน้ากากตัว AirMini เนี่ยจะเป็นรุ่นเฉพาะ fix เฉพาะสำหรับตัว AirMini นะคะ ถ้าจะใช้หน้ากากรุ่นอื่นๆเนี่ยจะต้องมีตัวอะแดปเตอร์มาต่อแยก แต่ถ้าเป็น CPAP รุ่นใหญ่เนี่ยสามารถใช้รุ่นอะไรก็ได้ที่ต้องการได้เลยค่ะ
การพกพาค่ะ
ต้องให้ตัว AirMini นะคะร้อยเต็มสิบเลยเครื่องเล็กมากๆ เหมือนโทรศัพท์มือถือเลยค่ะ
แล้วใครบ้างที่เหมาะกับ AirMini
หนึ่งเลยต้องไม่เป็นภูมิแพ้ค่ะสองนะคะ เป็นผู้ที่นอนหลับง่ายไม่sensitive ต่อเสียง สาม ค่ะ ต้องการเครื่อง CPAP ที่มีขนาดเล็ก แล้วก็พื้นที่จำกัด หรือว่าใช้เป็นเครื่องสำหรับพกพา สี่ ค่ะอยากได้เครื่องเดียวแต่สามารถรักษาได้ครบทุกฟังก์ชันค่ะ